Cry or Even Better If You Beg. Episode 14. Desirable Woman.
แมทเทียสมองเห็นเลล่าซึ่งตัวสั่นไปทั้งตัวด้วยความกลัว ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเธอ แม้ว่าเธอมักจะแสร้งทำเป็นแสดงความกล้าหาญ แต่เธอก็เป็นคนที่ขี้ขลาดและมักจะหวาดกลัวอยู่เสมอ แมทเทียสเดินไปหาเธอ ขณะที่จิตใจของเขาวิ่งผ่านความทรงจำของเด็กสาวที่เขาจำได้ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ โดยเหลือระยะห่าง2-3 ก้าว เมื่อเขาสังเกตเห็นดวงตาของเลลา จับจ้องไปที่มือที่ยื่นออกมาของเขา ไปที่แว่นตาที่อยู่ในมือของเขา
ฉันขอโทษค่ะ
เลล่าเปิดปากของเธอเพียงเล็กน้อย เธอขอโทษอย่างสุภาพเพียงพอ ทั้งที่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง
ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะอยู่ที่นี่ค่ะ ฉันขอโทษ
ถ้าฉันไม่มีมันล่ะ เธอคิดว่าการแอบเข้ามาไม่เป็นไรหรือ
แมทเทียสเอียงศีรษะเพื่อเผชิญหน้ากับเธอ ดวงตาของเธอแดงขึ้นทุกครั้งที่กระพริบตา แต่เธอก็ยืนนิ่งและไม่หวั่นไหว ในขณะที่ดูเหมือนเธอกำลังจะน้ำตาไหล
เหมือนขโมยงั้นเหรอ
เขาเยาะเย้ยเสียงต่ำ ทำให้แก้มสีแดงบีทรูทของเลลา มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในความมืด
ฉันแค่พยายามเพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นของฉัน อย่างถูกต้องเท่านั้นค่ะ
สิ่งนี้เหรอ
ใบหน้าของเลล่าแดงมากขึ้น เมื่อแมทเทียสยกแว่นตาของเธอ หูของเธอก็แดงก่ำเช่นกัน ขณะที่เขามองหน้าเธออย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เธอตอบคำถามของเขาอย่างไม่เกรงกลัวโดยไม่สะดุ้ง
แว่นตาของฉันที่คุณซ่อนไว้
ถึงแม้เธอจะตัวสั่นขนาดนั้นก็ตาม
แมทเทียสเดินไปทางหน้าต่าง มันเป็นหน้าต่างเดียวกับที่เขาโยนหมวกของเธอลงไป แต่คราวนี้เขาจับแว่นตาของเธอไว้
อย่านะคะ
ใบหน้าที่มึนงงของเลล่าเริ่มซีดลง และเธอก็ไล่ตามเขาไป
คืนมันกลับมา ได้โปรดเถอะค่ะ
ผ้าคลุมไหล่ลูกไม้ที่พาดไหล่ของเธอตกลงกับพื้น เลล่ายกแขนขึ้นเพื่อปกปิดร่องอกของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นภายใต้ชุดนอนสายเดี่ยวของเธอ
มันตลกไม่ใช่เหรอ ที่เธอมาเอะอะกับเรื่องชุดนอนของเธอ ทั้งๆที่เธอได้เห็นร่างกายของฉันแล้ว
ใบหน้าที่แดงก่ำของเลล่าแดงลงไปถึงท้ายทอยของเธอจากการดูถูกของเขา
นั่นมันช่วยไม่ได้นี่คะ
เธอส่ายหน้า
มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่ฉันไม่มีทางเลือก
เธอคิดว่าฉันต้องการมันเหรอ
อะไรนะ ไม่ค่ะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้น
เลล่ารีบคว้าผ้าคลุมไหล่ แล้วพันไว้รอบไหล่และหน้าอกของเธอ เมื่อเห็นเช่นนั้น แมทเทียสก็หัวเราะเบาๆ และพบว่าสีหน้าของเธอดูค่อนข้างจะตลกขบขัน
ทำไมตอนนี้เธอถึงทำตัวเหมือนเลดี้ล่ะ เธอบอกว่าเธอไม่ใช่เลดี้ไม่ใช่หรือ
ไม่ว่าฉันจะเป็นใคร คุณก็ยังคงเป็นขุนนางค่ะ
แมทเทียสหัวเราะอีกเล็กน้อย เมื่อมองดูความเย่อหยิ่งแต่ทว่าแสดงความเคารพของเธอ ปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อคำพูดของเขา
อืม
แมทเทียสลดน้ำเสียงลงเล็กน้อย ขณะที่เสียงหัวเราะของเขาลดลง
ฉันไม่รู้ เลล่า บางทีฉันอาจไม่ใช่ขุนนางก็ได้
ไม่นะคะ
เลล่าอุทานอย่างรวดเร็ว ขณะที่เธอผูกปลายผ้าคลุมไหล่ให้แน่น
คุณเป็นขุนนาง
จริงหรือ
ใช่ค่ะ คุณเป็นขุนนางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิเบิร์ก
เธอค่อนข้างใจกว้างในการประเมินฉัน
ทุกคนที่รู้จักคุณจะคิดเช่นนั้นค่ะ
นั่นไม่แตกต่างจากความคิดของเธอเหรอ
ไม่หรอกค่ะ
แม้ว่าเลล่าต้องการพูดตรงๆ แต่เธอก็เก็บความคิดในส่วนลึกของเธอ ไว้เป็นความลับด้วยการส่ายหน้าอย่างแรง
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
เฉพาะคืนนี้เท่านั้น ที่เลล่าตัดสินใจขายวิญญาณของเธอเพื่อแว่นตาของเธอ
ดังนั้น ได้โปรดกรุณาคืนมันให้ฉันด้วยค่ะ
เธอกำลังจะร้องไห้เพราะเธออารมณ์เสียเกินไป แต่เลล่าพยายามเกลี้ยกล่อมตัวเองว่าอย่าร้องไห้
มันสำคัญและมีค่าสำหรับฉันมากค่ะ
เธอขอร้องเขาอีกครั้ง โดยก้มศีรษะและทนทุกข์กับความอัปยศอดสู เลล่าต้องการกระทืบก้อนหินทั้งหมดในป่า เพื่อระบายความโกรธของเธอ แต่เธอก็ตระหนักได้ว่า แท้จริงแล้วเธอเสียเปรียบในสถานการณ์เช่นนี้มากแค่ไหน หากดยุคเกี้ยวพาราสีเรื่องนี้ต่อไป เขาอาจทำให้เธอกลายเป็นอาชญากร หรืออาจโยนแว่นตาของเธอ ออกไปนอกหน้าต่างลงไปในแม่น้ำ การกระทำง่ายๆของเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ล้วนส่งผลร้ายแรงต่อเธอ ดังนั้นเลล่าจึงต้องทนกับมัน แมทเทียสเดินเข้ามาหาเธอ เขาเริ่มยกแว่นตาขึ้นและช่องว่างระหว่างแว่นก็ปิดลง ในไม่ช้า พวกเขาก็อยู่ในระยะห่างที่ใกล้เพียงพอ ซึ่งพวกเขาสามารถสัมผัสอุณหภูมิร่างกายของกันและกันได้ เลล่ากลอกตาของเธอด้วยความประหลาดใจ เมื่อแมทเทียสเหลือบมองเธอด้วยดวงตาที่ลึกและสงบ ดวงตาของเขาดูคล้ายกับแม่น้ำที่ไม่มีก้นบึ้ง แม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ที่กลืนกินเธอ ในบ่ายวันที่มีแดดจ้า เมื่อความโชคร้ายทั้งหมดของเธอเริ่มต้นขึ้น เลล่าจมอยู่กับความคิด ในขณะที่การมองเห็นที่พร่ามัวก่อนหน้านี้ของเธอ กลายเป็นที่ชัดเจนในทันที แมทเทียสสวมแว่นตาบนใบหน้าของเธอ ฝ่ามือของเขาที่ปิดแก้มของเธอนั้น เรียบเนียนและอบอุ่น ราวกับทรายที่ถูกแสงแดดแผดเผา เพียงแต่ใบหน้าของเขา สามารถมองเห็นได้ตรงกันข้าม กับสภาพแวดล้อมที่เหลือรอบๆตัวของเขา ที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด เลล่ากระสับกระส่าย เธอพยายามหลบตาเขา แต่แมทเทียสจับหน้าเธอไว้ โดยเพิ่มกำลังให้กับมือที่โอโลมของเขา
ทำไม
เธอต้องการถามเขา ก่อนที่ความรู้สึกแปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัว จะแล่นผ่านตัวเธอทันที เมื่อนิ้วยาวของเขา เริ่มลูบไล้ปลายริมฝีปากของเธอ อย่างใจเย็น นิ้วของแมทเทียสอยู่ระหว่างรอยย่นของริมฝีปากของเลล่า การถอนหายใจอันน่าตื่นเต้นของเขาทำให้หน้าผากของเธอจักจี้ เลล่ารู้สึกได้ว่า ลมหายใจของเขาร้อนและมีกลิ่นหอมหวาน เช่นเดียวกับการสัมผัสนิ้วของเขา แมทเทียสล็อกดวงตาสีฟ้าของเขาไว้กับเธอ เขาเริ่มสัมผัสผิวอันบอบบาง ของริมฝีปากล่างที่เปียกของเธออย่างช้าๆ แต่แน่นอน ด้วยท่าทางที่เย้ายวน เขาขยับนิ้วเข้าและออกจากปากของเธอ จนกระทั่งปลายเล็บเกือบจะแตะฟันขาวล่างของเธอ ดูเหมือนว่าเลล่าจะลืมวิธีหลบหนีไปนานแล้ว โดนแช่แข็งอย่างไร้เดียงสา อดทนทั้งการจ้องมองและสัมผัสของเขา แมทเทียสหลับตาลงช้าๆ พฤติกรรมที่บ้าคลั่งและไร้เหตุผลของเขา เกือบจะทำให้เลล่าน้ำตาไหล มือที่โอบกอดแก้มของเธอมั่นคงขึ้นอย่างอ่อนโยน แต่แล้ว แมทเทียสก็คลายการยึดของเขาและปล่อยเธอไป ในที่สุด มือของเขาก็ปล่อยเธอออก เลล่าเสียหลักและเซไปข้างหลัง ร่างกายของเธอสั่นอย่างรุนแรง ขณะที่เธอพยายามหายใจ แมทเทียสลืมตาสีฟ้าใสราวคริสตัลของเขา ดวงตาอันน่าทึ่งคู่หนึ่ง ที่ทำให้เธออับอายและหวาดกลัว เขามองไปที่เลล่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงออกคำสั่งเงียบๆ
ออกไปซะ
เลล่าจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เธอออกจากอาคารเสริม หลังจากกล่าวคำอำลาแล้ว เธอก็หันหลังกลับและเดินออกไป ความทรงจำทั้งหมดของเธอในช่วงเวลานั้นดูคลุมเครือ หลังจากที่เธอได้ยินเสียงแมลงหญ้าร้องเพลง รู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านร่างกายของเธอ และเห็นภาพเงาของเธอเดินใต้แสงจันทร์ เลล่าก็ตระหนักว่า เธอได้มาถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางป่าแล้ว เลล่ายังคงสับสนและเดินไปที่กระท่อม เธอไม่ได้ฟาดฟันก้อนหินและกิ่งก้านของต้นไม้ และเธอก็ไม่ได้วิ่ง เธอเดินอย่างแท้จริง ด้วยการก้าวที่ช้ากว่าปกติของเธอ เบาราวกับผีที่กำลังเดินเล่น เลล่าเปิดน้ำจากก๊อกที่อยู่มุมสนามหญ้าของเธอแล้วล้างหน้า เธอลูบริมฝีปากโดยไม่รู้ตัวจนบวมและเป็นสีแดง แม้ว่าผิวของเธอจะหลุดลอกออกไป แต่น้ำก็ไม่สามารถชำระล้างความรู้สึกไม่พึงประสงค์ ที่ยังคงอยู่ในปากของเธอได้ ใบหน้าผ้าคลุมไหล่และด้านหน้าของชุดนอนของเลลา เปียกโชกไปด้วยน้ำเย็น เมื่อเธอกลับมาที่ห้องของเธอ เธอนั่งอยู่บนเตียงโดยไม่คิดว่าจะทำให้ตัวแห้ง เธอนั่งบนขอบเตียง เลล่าไม่รู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่เธอมั่นใจในสิ่งหนึ่ง ว่าเธอไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว นกคีรีบูนที่นั่งอย่างสงบอยู่ในกรง บินไปหาแมทเทียสเมื่อเขาดีดนิ้ว แมทเทียสเอนหลังพิงขอบหน้าต่างแล้วยื่นมือไปทางนก นกคีรีบูนเกาะอยู่บนนิ้วของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ปีกของมันจำเป็นต้องเล็มเล็กน้อย เพราะมันยาวพอที่จะบินได้ไกลสักหน่อย แต่แมทเทียสไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องตัดมันให้สั้นเหมือนเมื่อก่อน ขณะที่เขาฟังนกคีรีบูนร้องเพลง แมทเทียสก็ลดสายตาลง และมองออกไปนอกหน้าต่าง บินเรเมอร์คนสวนกำลังยุ่งอยู่กับงานกำจัดวัชพืชในสวน แต่เป็นเวลาหลายวันที่เขาไม่เห็นเลลาเลเวนลิน ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก เนื่องจากเธอมักจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเขา เธอไม่อยู่และไม่มีที่ไหนให้พบเห็น หลังจากคืนที่เธอมาหาแว่นตา แต่แมทเทียสตระหนักได้ว่า เลล่าเริ่มหลีกเลี่ยงเหมือนเขาเป็นโรคระบาด หลังจากนำนกคีรีบูนกลับเข้ากรงแล้ว แมทเทียสก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตล่าสัตว์สีแดงเลือดนก เขาปรารถนาเธอ แมทเทียสตระหนักว่าความรู้สึกนี้เรียกว่าอะไร ผู้หญิงคนนั้น เลล่าเลเวนลิน เขาปรารถนาเธอ ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอีกต่อไป ว่าเธอเติบโตมาเป็นผู้หญิงที่สวยงาม สวยพอที่จะกระตุ้นความสนใจของผู้ชาย แต่แมทเทียสรู้ดีว่า ความปรารถนารูปแบบนี้ควรจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเขาจึงสงสัย เธอจำเป็นต้องทิ้งรอยเปื้อนไว้ในชีวิตของเขา เพียงเพื่อสนองความปรารถนานั้นหรือไม่ แมทเทียสนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นในใจ เกี่ยวกับผู้หญิงตรงหน้าเขา เลล่า และเขาก็สรุป
ไม่ใช่
เลล่าเลเวนลิน ไม่ใช่ผู้หญิงที่คู่ควรกับความปรารถนา ที่จะเก็บไว้ในฝ่ามือของเขา
แล้วทำไม
คืนนั้นเขาปล่อยเลล่าไป ถึงกระนั้น หากเธอประพฤติตนเช่นนี้ หลังจากที่เขาปล่อยเธอเป็นอิสระ เขาก็จะไม่มีทางเลือก
ผมได้เตรียมพร้อมสำหรับการล่าสัตว์ของคุณแล้วครับ เจ้านาย
เฮสเซนเดินเข้ามาอย่างสุภาพ แมทเทียสพยักหน้า หยิบปืนที่เฮสเซนมอบให้แล้วออกจากห้องไป
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า
คลายถามด้วยความกังวลเล็กน้อย เลล่าซึ่งกำลังติดดอกไม้แห้งอย่างดี ไว้ในสมุดบันทึกของเธอด้วยกาว เงยหน้าขึ้นและเผชิญหน้ากับเขาอย่างสงบ
ไม่
เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่มีชีวิตชีวาเช่นเคย
ฉันดูเหมือนเป็นอย่างนั้นเหรอ
เลล่าลดเสียงของเธอและกระซิบโดยหรี่ตาลง คลายรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นใบหน้าของเธอแดงก่ำ ราวกับมีอะไรร้อนถูกวางบนคอของเธอ และทำให้ผิวหนังของเธอไหม้
เธอขังตัวอยู่ในกระท่อมมา2-3 วันแล้ว มันแปลกมาก
คลายยักไหล่ของเขา เลล่ากระพริบตาด้วยความงุนงง2-3 ครั้ง ก่อนที่จะแสดงรอยยิ้มร่าเริงตามปกติของเธอ ริมฝีปากของเธอโค้งเป็นรอยยิ้มจางๆ และดวงตาของเธอก็เปล่งประกายสดใส
เธอควรออกไปข้างนอกมากกว่านี้เมื่อเธอพบแว่นตาของเธอแล้ว แต่สิ่งที่เธอทำอยู่ตอนนี้กลับตรงกันข้ามเลย
คลายวางคางไว้บนมือขณะจ้องมองที่เลลา แต่เธอก็หัวเราะเล็กน้อย และเริ่มจดสถานที่และลักษณะของกลีบดอกไม้ที่เธอพบ ในไดอารี่ของเธออย่างระมัดระวัง โดยปกติแล้ว เลล่าจะสเก็ตและวางกลีบดอกไม้ที่ไม่รู้จักลงบนสมุดบันทึกของเธอ ก่อนที่จะไปห้องสมุดเพื่อค้นหาชื่อของพวกมัน คลายมักจะติดตามเธอเพียงเพื่อดูการแสดงออกของเธอ เมื่อเธอค้นพบชื่อของดอกไม้ เธอเป็นหญิงสาวที่สนใจชื่อของนกและดอกไม้ทุกชนิดในโลก และคลายก็เป็นคนรักความเก่งกาจของเธอเป็นอย่างมาก ใบหน้าของเธอดูเล็ก เมื่อมองจากแว่นอ่านหนังสือที่เธอเพิ่งได้กลับคืนมา เลล่าตรวจสอบให้แน่ใจ ว่าเธอไม่ได้กดสมุดโน้ตแรงๆด้วยกระดาษซับ เพราะเธอไม่อยากให้หมึกเลอะ
เธออยากเดินเล่นไหม ไปที่ต้นไม้ที่เธอชอบ ต้นที่อยู่ตรงหน้าแม่น้ำกันเถอะ
ไม่
เลล่าตอบทันที หลังจากที่คลายพูดจบประโยค
เธอไม่ต้องการไปที่นั่นตลอดเวลาหรือ เกิดอะไรขึ้น เธอเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวในป่าอีกครั้งหรือ
ไม่หรอก มันไม่ใช่แบบนั้น วันนี้ฉันไม่สามารถเข้าป่าได้
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ อะวันนี้เป็นวันล่าสัตว์ของดยุคใช่ไหม
หลังจากย้ายหนังสือไปที่ปลายสุดของโต๊ะแล้ว เลล่าก็พยักหน้า หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังสนั่น ดังมาจากระยะไกล
ว้าว เจ๋งเลย
คลายรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง ชื่นชมดยุคเฮอร์ฮาร์ดและกลุ่มคนของเขา ขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังป่าผ่านถนนข้างกระท่อม ชายหนุ่มทั้ง5 คนกำลังขี่ม้าโดยมีสุนัขเกรฮาวเป็นผู้นำ คลายและเลล่าต่างก็มองออกไปนอกหน้าต่าง วันนี้ดยุคนั่งบนหลังม้ามันวาว มีขนสีเดียวกับถังไม้ที่เปียกโชก แจ็คเก็ตสีแดงและปืนลูกซองแวววาวของเขา ยังดึงดูดสายตาของเธออีกด้วย ทันใดนั้น คลายก็เปลี่ยนสีหน้าหลังจากชื่นชมดายุ
แต่อย่ากังวลเลยเลล่า ฉันไม่ใช่นักล่าสัตว์ ฉันจะไม่ล่าสัตว์ไปตลอดชีวิต
ในขณะนั้น ดยุคเฮอร์ฮาร์ดก็หันหน้ามาทางกระท่อมเช่นกัน เลล่ารีบกระโดดออกไปจากหน้าต่าง แม้ว่าเธอจะซ่อนตัวอยู่หลังม่านแล้วก็ตาม เธอใช้เวลา10 วันที่ผ่านมา พยายามหลบเลี่ยงเขา เธอไม่ได้ไปริมแม่น้ำและไม่ได้ไปเดินเล่นในป่า เลล่ารู้สึกขอโทษกับลุงบิน ที่เพิ่งออกไปจัดการสวนด้วยตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ เธอช่วยเขา ในขณะที่ดยุกอยู่ห่างจากคฤหาสน์และรีบออกจากสวนเมื่อดายุกกลับมา เลล่าวางแผนที่จะอดทนต่อความรู้สึกไม่สบายนี้ จนกว่าจะสิ้นสุดฤดูร้อน แมทเทียสก็มั่นหมายแล้วและจะย้ายไปเมืองหลวง แล้วอาวิสก็จะกลับคืนสภาวะสงบดังเดิม
เลล่า เธอรู้สึกแย่ไหม เธออยากจะไปที่บ้านของฉันไหม
คลายถาม ขณะมองดูสีหน้าซีดเซียวของเลล่า
ไม่หรอก คลาย ฉันสบายดี
เลล่าเอนหลังบนเก้าอี้ ซึ่งหันหน้าไปทางโต๊ะอาหารเย็น แล้วส่ายหน้า
ยังไงก็ตาม การล่าสัตว์จะสิ้นสุดในคืนนี้
เสียงปืนอีกนัดดังขึ้น ทันทีที่เธอเปิดบันทึกของเธออย่างไม่ใส่ใจ ตามมาด้วยเสียงสุนัขเห่าและม้าก็ส่งเสียงร้อง เลล่าพลิกหน้าหนังสือของเธอ ซึ่งเธอไม่สามารถอ่านได้อย่างถูกต้องเมื่อกำมือแน่น เธอรู้สึกว่าถูกบังคับให้ไปป่าในเย็นวันนี้ นกที่โชคร้ายบางตัวต้องถูกฝัง